คำถามที่พบบ่อย อาหารหวานและเค้กทำให้สิวเห่อไหมคะ แล้วต้องดูแลสิวให้หายต้องทำอย่างไร อาหารที่ทำให้เกิดสิวมักเป็นของที่เราชอบว่าไหมคะ อาหารที่ทำให้น้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น เช่นขนมหวานและเค้ก จึงเป็นอาหารที่ทำให้เกิดสิวเห่อได้ แต่ในเมื่อคนมันชอบห้ามใจยากนิดนึง แต่หากอยากให้สิวหายก็ควรเลือกรับประทานอาหารนะคะ อาการของสิวเห่อคือการที่สิวลุกลามไปทั่วทั้งบริเวณของผิวหนัง พบสิวได้หลายชนิดและมักเกิดขึ้นพร้อมกันคือสิวอุดตัน สิวผด สิวอักเสบ รีบใช้เซตแก้ปัญหาสิวเซตนี้เลยค่ะ ใช้เจลล้างหน้าอ่อนใสไรฝ้า สิบห้า ถนอมผิว เติมความชุ่มชื้นบำรุงผิวอ่อนโยนต่อผิวที่ระคายเคืองง่าย ป้องกันการเกิดสิวมีฟองเพียงเล็กน้อย เนริสซิงแคร์ช่วยลดการระคายเคืองสมานผิว ผดผื่นคันมีซิงค์ พี ซี เอ ช่วยการหายของสิว หากเป็นสิวอักเสบแต้มแอคซินสปอร์ตเอ็น มี salicylic acid และ tea tree oil ช่วยให้สิวยุบแห้งไวไม่เกิดรอยแผลสิว สิวอุดตันทาแอคซินเคลียร์เนื้อเจลสูตรน้ำบางเบา ลดความมันป้องกันการเกิดสิว และควรเสริมด้วยซิงค์วันละเม็ด เลี่ยงอาหารหวานและขนมเค้ก ดูแลตามขั้นตอนก็แก้ปัญหาสิวเห่อได้แล้วล่ะค่ะ มีจำหน่ายพร้อมบริการฟรีที่ศูนย์หมอมวลชน